องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีมีการเปิดโครงการปลูกไผ่มีไม้ได้อาหาร สร้างงานและอาชีพให้ชาวชุมชนตำบลหนองเม็ก เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายวิเชียรขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมอาชีพตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ 2567 ปลูกไผ่มีไม้ได้อาหาร ณ สวนสาธารณะหนองไผ่บ้านหนองเม็กตำบลหนองเม็กอำเภอหนองหานโดยมีนายจักรพงษ์แสนคำสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เขต 3 พร้อมด้วยคณะกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนชาวตำบลหนองเม็กจำนวน 240 คนเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ซึ่งโครงการจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในการปลูกดูแลรักษาไผ่การขยายพันธุ์ไผ่ให้ผู้ที่เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจด้านการเกษตรตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งเสริมการประกอบอาชีพของประชาชนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและเป็นการสร้างรายได้พัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน
แม่อันนี้น้องชายนะครับคิดดูว่า นอกจากอบรมไผ่แล้ว เขาควรจะอบรมอย่างอีก ให้มันได้ประโยชน์ อันดับแรก
ครับผมเดินทางมาเปิดงานกับ
เดี๋ยวนี้
เรื่องที่สองเกี่ยวกับการส่งเสริมอาชีพดิฉันก็เป็นมัก
หน่อไม้มันบ่ได้ออกทั้งแต่เฮาอย่างเดียว